Kannmicky สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกันก็จะมารีวิวที่พักนะที่กันไปพักมาในทริปเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นะคะก็มาเริ่มจากที่แรกกันเลยนะที่แรกนะก็จะเป็นที่โพธิ์วดลรีสอร์ทนะจะอยู่ที่เชียงราย ก็ตอนนี้นะกันอยู่ในห้องแล้วห้องเขาก็จะค่อนข้างมืดนิดนึงนะอันนี้ก็คือประตูห้องนะเข้ามา แล้วก็จะเจอตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเซฟนะทางขวาที่เสียบการ์ดแล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะอ่าก็จะมีพวก cotton bud body wash body lotion ให้นะมีผ้าขนหนูให้แล้วตรงนี้จากห้องน้ำมันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ทะลุไปที่ห้องนอนได้เราไปดูข้างนอกกันพอออกมาแล้วก็จะเจอโต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็อยู่ตรงนี้มีกระจกมีไฟให้กระเถิบมาก็จะเป็นโซนทีวีมินิบาร์แล้วก็ตู้เย็นอุ๊ยใครนั่งทำอะไรคะ นั่งสบายไหม
แข่งแข่ง
แข็งๆก็จะเป็นเบาะให้นั่งนะแต่มันก็จะแข็งๆนิดนึงหันมาทางนี้ก็จะเป็นเตียงวันนี้เราได้เตียงเดี่ยวสองเตียงนะโอเคข้างนอกระเบียงก็จะประมาณนี้ กันเนี่ยจองจาก Agoda นะได้ราคามาตกคืนละ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทราคานี้รวมอาหารเช้าด้วยนะคะถือว่าถูกมากก็เดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะ ลายบุฟเฟ่ของเขาอ่ะมันก็มีให้เลือกไม่เยอะนะก็จะเป็นพวกข้าวมีกับข้าวนิดๆหน่อยๆไข่ดาว French toast ไส้กรอกขนมปังปิ้งน้ำก็จะมีแค่น้ำส้มน้ำเปล่าแล้วก็น้ำสับปะรดนะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีคอนเฟลกซ์อืมก็ประมาณนี้นะก็กันก็กินไปประมาณหนึ่งจะบอกว่าเช้านี้ที่นี่คืออากาศดีมากคืออากาศอยู่ที่ สิบสี่ องศาเท่านั้นเองนะทุกคนก็กันจะแนะนำว่าถ้าใครที่ไม่ชอบโรงแรมสไตล์แบบพื้นบ้านพื้นเมืองแบบมืดมืดสลัวสลัวนะก็อาจจะแนะนำให้ไปพักที่อื่นแต่ว่าถ้าใครที่ชอบโรงแรมสไตล์แบบนี้นะก็ที่นี่โอเคเลยคือตอนกลางคืนมันดูกุ๊กกูนิดนึงแต่ว่าตอนเช้าอะดูร่มรื่นบรรยากาศดีมากก็เดี๋ยวออกจากโรงแรมนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกโรงแรมหนึ่งเลยนะคะ อ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมที่สองแล้วนะ ก็คือที่เชียงใหม่ โรงแรมที่กันเข้าพักวันนี้เนี่ยชื่อ เก้าจุดห้า Hotel นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าห้องเขาจะเป็นยังไงนะ โอเค เปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็จะเจอห้องแบบนี้ หาทางซ้ายนะ ก็จะเจอที่แขวนเสื้อ แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆ ให้วางแบบนี้นะ ในห้องก็จะแบบขาวๆเรียบๆ หาทางนี้ก็จะเจอทีวีนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะ และที่แปลกเลยนะก็คือนี่อ่างล้างหน้าคืออยู่ข้างนอก แต่ว่ามันก็แบบดู modern ดีนะอ่ะตรงนี้เขาก็มีพวกสบู่ล้างมือ cotton bud เอยอะไรเอยแก้ว ยาสีฟัน แปรงสีฟัน แล้วก็หมวกคลุมอาบน้ำนะ แล้วก็ทางซ้ายอันนี้จะเป็นห้องน้ำ ให้ดู นี่ในห้องน้ำเขาก็จะมีโซนเปียกโดยที่เราสามารถเอาม่านเนี่ยมาคลุมแบบนี้ได้ ของใช้ในห้องน้ำก็จะมีแค่เหมือนสบู่นะ แล้วก็เป็นแชมพูกับ conditioning โรงแรมนี้นะ เก้าจุดห้า Hotel เนี่ย กันจองผ่าน Agoda ได้ราคามาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต่อคืน ไม่รวมอาหารเช้านะคะ ราคานี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ทำเลที่ตั้งก็คืออยู่ใกล้ๆนิมมานเลย ก็เดี๋ยวกะว่าพอตอนเช้าก็อาจจะไปหาอะไรกินข้างนอก หรือว่าอาจจะกินของกินที่เขามีเตรียมไว้ให้ข้างล่างนะ ก็คือเขาจะมีโซนแบบเป็นตู้เย็นใหญ่ๆ แล้วเขาก็บอกว่าสามารถกินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ฟรี ถือว่าโรงแรมเขาน่ารักอยู่ เออ กันชอบ ก็ถ้าใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะ แล้วก็มีงบจำกัดในการหาที่พักนะ ก็สามารถเลือกโรงแรมนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งได้นะ เพราะว่ากันคิดว่าโรงแรมนี้น่ารักแล้วก็โอเคเลย ทั้งหมดเนี่ยเหมือนจะมี ห้า ชั้นนะ แล้ววันนี้กันก็พักอยู่ที่ชั้น ห้า แล้วก็เขาก็มีลิฟต์นะ ไม่ต้องแบบแบกกระเป๋าขึ้นบันได เออ มีสระว่ายน้ำด้วย